หัวตะกร้อตลอดทีมงานเคยมีจับไหมขอได้แบ่ง
แบ่งสองร้อย ขอแบ่งเสิร์ฟเปลี่ยนเน้นเย็ดเค
ออกครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเรามาชมเจ้ากะลานะครับ วันนี้โชว์ความสดนะครับต่อปีศาจกับยักษ์สองหนึ่งนะครับแปรข้ามฟรี ใครที่เข้ามาก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับอยู่กับเทพโยนะครับ โอ้โหเป็นแต้มนะครับกะลานะครับสี่ต่อสามนะครับช่วงต้นเกมนะครับ กะลาตั้งแต่โควิดนี้หายไปนานนะครับตอนนี้ ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับวันนี้เขามาโชว์ความสดนะครับ ต่อปีศาจกับยักษ์ชาละวัน สองหนึ่ง สกอร์นี้สี่ต่อสามนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับกะลา หยอดนะครับปีศาจยกขึ้นไปยักษ์ชาละวัน โดนเกี่ยวนะครับไม่ผ่านครับ นี่ครับห้าต่อสามครับ โอ้โห สดจริงๆครับ ผมให้ดูนะครับว่ายักษ์ชาละวันนะครับจะผ่าน กะลาหรือเปล่านะครับนี่กะลาตัวนี้ นะครับ ขึ้นนำไปแล้วนะครับห้าต่อสามนะครับ นะครับเรา ที่เห็นอยู่ฝั่งนี้ครับยักษ์ชาละวันซ้ายมือนะครับกางเกงแดงคือปีศาจตะกร้อนะครับ ถ้าไม่สดจริงนะครับคู่นี้ต่อไม่ได้นะครับกะลานะครับ ต้องมีทีเด็ดนะครับว่าอย่างนั้นครับ โอ้โหโดนเกี่ยวนะครับไม่อยู่ครับ ใส่รองเท้าข้างเดียวนะครับเจ้ากะลานะฮะ สวัสดีนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ นานๆทีแล้วเราจะได้ชมนะครับตอนนี้กะลาเจ็บแล้วนะครับตอนนี้ ขาพลิกหรือเปล่านะครับเจอหัวชาละวันนะฮะ ขย่มเลยนะครับ ชาละวัน ครับเราให้ชมนะครับว่า ปีศาจตะกร้อนะครับบอกว่าเหลี่ยมนี้ใสนะครับ เจ็บข้อเท้าหรือเปล่านะครับเจ้า กะลานะครับ นะครับทุกท่านที่เข้ามาก็ตอนนี้สกอร์นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับกะลาเจ็บนะครับ ไม่คืนตังค์แน่นอนนะครับ นะครับประกบแล้วคือต้องได้เสียนะครับ
ไม้ตีเนี่ยไม่เคยคืนเลย เพราะไอ้หยองอ่ะไม้ตีไม่เคยคืนหรอก
สามต่อห้าครับ ออกนะครับ กดดันนะครับปีศาจนะครับยืนคู่ยักษ์ชาละวันนะครับอย่างแน่นเลยนะครับ จะเจอ กะลานี่ครับเสิร์ฟไม่ได้กินกระดานะครับเจ้ากะลานี่คือใส่รองเท้าข้างเดียวนะครับ แต่แน่นนะครับ ดูลูกเสิร์ฟครับไปครับเสียครับ หกต่อสามนะครับ สวัสดีเอร้อยเอ็ดนะครับทักทายตาลขอนแก่นนะครับ ตอนนี้สกอร์หกต่อสามครับ ชมเจ้ากะลานะฮะ โอ้โหยักษ์ชาละวันเปิดยกขึ้นมา โดนหืมจะเกี่ยวอีกนะครับ
โอ้ยไอเหลือไม่มีลูกเสิร์ฟ
ทางตะกร้อดีนะครับเจ้ากะลานะครับ ครับ หน้าขวากะลาเปิดหัว
ดีนะบ่จับเฮ้ย
ยกขึ้นมาโอ้โหถึงครับ
อือหือ
เรียกว่าไม่ถึง ต่อสองหนึ่งในเวียนนี้ถือว่าแข็งนะครับ ยักษ์ชาละวันกับปีศาจนี่ครับ นะครับเอร้อยเอ็ดก็น่าจะเหนื่อยอยู่นะครับ
อีร้อยเอ็ดมาได้บ่นี่สู้กันบ่นี่
นะครับวันนี้เอร้อยเอ็ดนะครับเออยู่ไหนนะครับ สกอร์นี้หกต่อสาม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ยกขึ้นมายักษ์ชาละวันโดนเกี่ยวครับดูครับโอ้โห เหลือเชื่อครับ เจ็ดต่อสามนะครับโอ้เหลือเชื่อครับ แข็งแรงมากครับ นะครับตอนนี้สกอร์เป็นเจ็ดต่อสามนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ กาลานะครับกลับมาจากพม่าแล้วนะครับ นี่โชว์ความสดนะครับ อืม เจ็ดต่อสาม นี่ตาลขอนแก่นนะครับกดแชร์ด้วยนะครับน้องตาลนะครับ ดูครับ ไม่ข้ามนะครับปีศาจกดดันนะครับ เสิร์ฟไม่ลงกะลาครับ
ไปกินไข่เด้อ
หมดยัง
บ้านเบิดมันใกล้ไปแล้ว
ครับ ตอนนี้สกอร์เจ็ดต่อสาม ขอบคุณนะครับสองร้อยท่านนะครับแชร์ไว้ชมกันย้อนหลังนะครับ กะลาโอ้โหลูกนี้ โอ้ยยักษ์ชาละวันนะครับขย่มเลยครับ
ระเบิดลง
สามเจ็ดนะครับ หน้าซ้ายนะครับ ยกขึ้นมา โอ้โหนะครับนี่ครับ เชียร์ไม่ขึ้นนะครับ เราให้ชมกันนะครับว่าเจ้ากะลานะครับสดจริงๆครับ ยักษ์ชาละวันกับปีศาจนะครับถ้าผมคิดนะครับถ้าไม่ติดหนึ่งในสิบนะครับ ต่อคู่นี้ไม่ได้นะครับ แต่กะลาไม่ได้รู้ว่า ปีศาจ ดีไม่ดีนะฮะที่แน่ๆคือเสือไม่กินกะลากะลาคิดอย่างนั้นนะฮะ ครับ นี่เราให้ชมนะครับว่านะครับยักษ์ชาละวันนะครับเปลี่ยนเป็น ได้เสิร์ฟบ้างนะฮะ กะลา หัวยกขึ้นมาโอ้โหเมียนมานะครับแข็งแรงครับ นะครับพม่า ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับสกอร์ตอนนี้เจ็ดต่อสามนะครับกะลาหลังจากที่ นะครับ โดนกักตัวนะครับที่พม่านะครับเขากลับมาแล้วนะครับโชว์ความสดด้วยนะครับ ต่อ สองหนึ่ง นะครับยักษ์ชาละวันนะฮะกับปีศาจตะกร้อครับ โอ้โห ถ้าลูกมงอ่ะเชื่อไหมฮะตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ยักษ์มงดีนะครับแต่กะลาเกี่ยวได้เฉยเลยครับ งงนะครับ นะครับ ตอนนี้สกอร์สามต่อเจ็ดนะครับ นี่ครับไม่ผ่านนะครับยกขึ้นมา นี่ครับ ไม่รู้จะไปไหนนะครับ นะครับตอนนี้ก็ช่วงกลางเกมนะครับ กูกูเล่นไฮโลเสียสองพัน
เอาดี
หมดละ จริงหมด
ไปเล่น
ไม่กูกู กูกู กูกูกูเต็งสี่มาเมื่อกี้ไง
อย่าอย่าอย่าไม่เล่น
เสียสองพันแล้ว เจ็ดสามครับ โอ้โหหยอดครับไปครับนี่ครับปีศาจนะครับ
อย่าผมไม่เล่น
กะลาหยอดนะครับเป็นแปดต่อสามนะครับ ขอบคุณนะครับสองร้อยแปดสิบท่านวันนี้แซมบางนานะครับทักทาย ทีมงานจากสายไหมด้วยนะครับ
นี่ไม่ไปแล้ว
โอ้เปิด ยกขึ้นไปห่างเน็ตครับโอ้โห
โอ้ง่ายเลยนะ
ลูกนี้นะฮะหนี แต่ว่าเตะแก้ไขได้ดีนะครับ
ไอ้ไล
ครับผมขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับตอนนี้สกอร์สามต่อแปด นะครับตอนนี้สามต่อแปด ปีศาจเสิร์ฟ
กี่โมงแล้ว
ไม่ผ่านหัวกะลานะครับยกขึ้นมาใครจะเกี่ยวครับนี่ครับ ต้องให้เลยนะกะลาครับถ้าลูกอย่างเงี้ยครับจอจอหน้าเน็ตนะครับ
นะ
ใครเกี่ยวได้ก็เอาไปครับ
ที่ใส่กระเป๋าอะ
แปดต่อสามครับ โอ้หน้าซ้ายเปิดซ้าย ยกขึ้นมาตีหัวโอ้โหยังจะไปดักอีกนะครับ โอ้ยังจะไปดักนะครับ
ไลฟ์อยู่เขาไลฟ์อยู่
เออนั่นแหละ เห็นว่าเวลามันขึ้นอยู่ข้างๆ
นะครับตอนนี้
มันไม่ขึ้น
สกอร์นะครับแปดต่อสามนะครับ
ก็นั่นไงนั่นนั่นอยู่ฝั่งนั้นน่ะ
มั่วนะมาคนดู
โอ้ลูกนี้กะลาหลงครับแต่ลูกไม่ข้ามนะครับ ปีศาจหลอกหน้าเท้านะครับ ซุปเปอร์ไฟท์ครั้งต่อไปนะครับกะลาไม่แน่ใจนะครับว่าจะเจอกับ นักตะกร้อ ชาวไทย คนไหนนะฮะ ไม่ข้ามนี่ครับเป็นเก้าต่อสามครับ ไม่กล้าหม่งนะครับเจ้ายักษ์ชาละวันนะฮะก็ติดเกี่ยวครับ <laughs> นะครับเพราะว่าเกี่ยวตั้งแต่ต้นเกมนี่ก็หลายแต้มนะครับ ไปแล้วครับยักษ์ชาละวันนะครับ ยกขึ้นมา นี่ครับให้ไปนะครับ
ไม่น่าจะไปหยอดจึ๊กเลยมันก็เร็ว
นี่ก็สกอร์สามต่อเก้านะครับ คู่นี้เกมจะได้ปะเกมสิบป่ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เกมสิบเอ็ดนะครับกะลาเหลือแค่สองแต้มนะครับคว้าเงินรางวัลนะครับ ดูครับไม่ผ่านนะครับปีศาจ ไปนะครับไส้แตกมาแล้วครับยักษ์ชาละวันครับ
ต้องป่าออกอีก
ส่วนแล้วกะลาแน่นอนนะครับก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ กะลาสนามนี้เสิร์ฟไม่กินกะลาครับ บอกเลยครับแข็งครับกะลาหูลูกหยอดครับ ยกขึ้นไปยักษ์ชาละวัน
เดี๋ยวจะเปิดหลังเอ็มใหม่
นี่ครับ
ดูดิแกไปหยอดแจ๊กหยอดแจ๊กมันจะหยอดได้ไงตัวใหญ่ขนาดนี้สับเลยสับเลย
คู่นี้ถ้าแพ้บอกยักษ์เลิกเตะนะครับก็คือจะแพ้แล้วนะครับตอนนี้สกอร์สามต่อเก้าครับเกมสิบเอ็ดนะครับพม่าเหลือแค่สองแต้มคว้าเงินรางวัลแล้วนะครับ
มาดิ
มาครับยังไม่ตายครับ
แก้ละตัวนั้น
ไปครับผู้ลุงนี้ โอ้ห่างเน็ตอีกครับ
โอ้โห
โดนเกี่ยวนะครับยังอยู่ครับ ไปครับโอ
ออกอ้อก
สี่ต่อเก้านะครับ
ตาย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 ลูกแก้มายังจะหลุด
ล็อก ต้องล็อก
เชื่อนะกะลาแข็งนะครับ
ห้าลูกทันนะฮะหกลูกเกมนะฮะ ห้าลูกทันนะฮะเจ็ดลูกเกม
ไปครับไม่แตกครับดูครับ
เออ
ออกนะครับเป็นห้าต่อเก้าครับ
เฮ้ย
ไล่มานะครับเจ้ากะลาครับไล่มาแล้วครับ ห้าต่อเก้าครับ ได้แต้มนะครับเป็นหกต่อเก้าครับ นะครับปีศาจเสิร์ฟได้มาสองแต้มนะครับ ทีนี้ให้ชมกันนะครับว่า นะครับกะลาตัวนี้เริ่มล็อกนะครับเจอล็อกแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับอยู่กับเทพโยสกอร์ตอนนี้หกต่อเก้า
กี่โมงนะเทพ
มาครับลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับลูกนี้ครับ อ๋อครับนี่ครับเป็นเจ็ดต่อเก้าครับ ไล่มาติดๆนะครับ คือผมมองนะครับฝั่งยักษ์ ชลวันกับปีศาจนี่ผมเจ้าเหลี่ยมนี่ก็แข็งนะครับสองคนนี้ครับ นะครับ ถ้ากะลาผ่านได้นะถือว่ากะลา สดนะครับ ดูครับ ยกขึ้นมา โอ้โห สกอร์ตอนนี้ขอบคุณนะครับสี่ร้อยห้าสิบท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ครับมาดูลูกเสิร์ฟเจ้ากะลาบ้างนะครับเก้าต่อเจ็ดเขาแค่สองแต้มนะครับคว้าเงินรางวัล นะไปยักษ์ชลวันเปิดนะครับ ห่างเน็ตครับ โอ้หักหน้าขวานะครับ กะลายืนมองเลยนะครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับห้าร้อย สามสิบท่านนะครับอยู่กับเทพโยนะครับวันนี้ถ่ายช่วงกลางเกมให้ชมกันนะครับนะครับช่วงโควิดนะครับก็ไม่อยากไลฟ์ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ นะครับยกขึ้นมา โอ้
เกี่ยวเนี่ย
ขยมนะครับ ตีลมไหนเนี่ย ตอนนี้สูสีครับสูสีใกล้เคียงใกล้เคียง เก้าต่อเจ็ดนะครับ กะลาน่าจะวัดลูกเสิร์ฟนะครับ นะครับเปิด
ไป
ยกขึ้นไป โอ้โหเป็นแต้มนะครับนี่ครับ ไม่ได้ฟุกนะครับ โอ้โหลูกนี้สะกิดอย่างแรงนะครับ ปลายเท้ายักษ์ชลวันนะฮะ โดนซ้ายแปรซ้ายกะลานะครับตอนนี้เป็นสิบต่อเจ็ดนะครับเป็นเรียวเกมครับ
จับนอก
เป็นแต่ในสองพัน
ขอแค่แต้มเดียวนะครับกะลาก็จะคว้าเงินรางวัลนะครับ โอ้โห นี่ครับ เกมไม่เกมครับ โอ้โหกะลาไปดักเลยนะครับ
กล้าเดียวก็ได้ไหมที่แบบ รับลูกเสือไม่ได้ใช่ไหม
เทพโยชนะ เทพโยชนะเทพ
เสือบีเสือบีกัน
สามมรณะ
จะให้ให้กูเดียวกับใคร
กะลา
กะลามึงลงตังให้กูดิ ไอ้เก้ ไม่แตกรองเท้าไม่ใส่นะฮะ ดูครับ ถ้าปีศาจเดินเข้าไปนะฮะจะไปเก็บหยอดนี่โดน ถีบใส่หน้าแน่นอน <laughs> แข็งแรงครับนะครับ คือสนามเล็กนะครับกะลาก็รับได้เนาะ ถ้าเป็นสนาม อย่าง พุทธบูชานะครับหรือแฟดเจ็ดนะครับกะลาก็มีลงลูกเสือปีศาจเหมือนกันนะฮะ แต่นี่คือไม่ผ่านนะครับ โอ้สกอร์ตอนนี้เจ็ดต่อสิบนะครับ ขอแค่สองแต้มนะครับ จะตีเสมอนะครับก็จะ เจ็ดต่อสิบนะครับเกมสิบเอ็ดนะครับกะลาเหลือแค่แต้มเดียว ขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับโอ้ลูกนี้ไปคนละทางเลยครับ แต่น้ำหนักขาดไปหน่อยนะครับปีศาจนะครับไม่ได้แต้ม นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับอยู่กับเทพโยนะครับ สกอร์ตัวนี้ สิบต่อเจ็ดนะครับแต้มเดียวเกมครับ ไม่ข้ามนะครับจะตัดหยอดหน้าซ้ายนะครับ ลูกนี้ถ้าปีศาจลองโยงดูสักลูกหนึ่งนะครับ แต่กะลาไม่หลงนะผมว่ามองเลยนะครับสนามนี้เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเสิร์ฟไม่ลงกะลานะครับ ขอบคุณนะครับเก้าร้อยท่านนะครับ โอ้โอ้ไปแล้วครับหน้าซ้ายนะครับนี่ครับ เป็นแปดต่อสิบนะครับ
เตะนะแต่ก่อนนะ
เป็นแปดต่อสิบนะครับปีศาจมั่นใจแล้วนะครับตัวนี้ แปดต่อสิบนะครับ โอ้ลูกนี้ถ้าข้ามไปครับโอ้ ลูกนี้หลอกหน้าเท้านะครับ หลอกหน้าเท้าได้ดีนะครับ สำหรับลูกเสิร์ฟนะครับ ปีศาจนะครับน่าจะ คือหวังลูกเสิร์ฟมากนะครับลูกนี้ครับแต่จะวัดลูกเสิร์ฟนะครับ สกอร์เกมไม่เกมนะครับสิบต่อแปดนะครับ โอ้โห ยังอยู่ครับ นี่ครับไม่เกมครับ โอ้โห
ตัดดีนะเมื่อกี้ ตัดดีแล้วบ่ขามบ่เงี้ย
ปีศาจนะครับขอบคุณนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ท่านนะครับ โอ้โห นะครับ ปีศาจนะฮะอ้วนหลบนิดนึงอ้วนนะครับ แปดต่อสิบนะครับ กะลาลากเข้ามารับให้โอ้โห ไม่ได้ครับ ปีศาจเป็นยังไงครับปีศาจเสิร์ฟไม่กินใช่ไหม
เมื่อสืบบุดี
นะครับขอบคุณนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ท่านนะครับ อยู่กับเทพโยนะครับ ตอนนี้คือกะลาพยายามที่จะปิดเกมนะครับ นะครับแต่ฝั่งไทยก็ยังล็อกอยู่นะครับยักษ์ชลวันนะครับ โอ้ไปแล้วครับนี่ครับ เกมครับ ไม่รู้ว่าจะแก้หรือเปล่านะครับ นะครับโอ้ ยักษ์ชลวันนะครับ แพ้กะลาไปฮะโอ้โห หมดไหม โอ้โห บอกเขาหน่อยครับพันกว่าท่านนะครับบอกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
หมดครับ
เสิร์ฟลงไหม
ไม่มีครับผม
ไม่หมดแต่ไม่เหลือเท่าเก่า
ไม่ลงกะลาครับโอ้โห นะครับ เดี๋ยวครับให้ดูหน้าตานะครับนะครับโอ้โห ปาด ปาดต่อ
พี่เหลือไม่เคยชนะกะลา
เหลือคือ คือเก่งครับว่ะ นะครับกะลาโอ้โห Very strong man โอ้โห ฮะ นี่เยอะเยอะเหลืออีกเหลือบอกว่าเหลือเหลือเสิร์ฟดีมากนะครับแต่ไม่ผ่านกะลาใช่ไหม <laughs> นะครับนี่พี่กับแจ้ก็อยู่ด้วยกันครับโอเคครับ ทีนี้เมย์ครับเมย์เมย์เมย์พระรามสามพระรามสองครับ
หมีขาวคุมแทงไม่เหลือ เตะไป
แจ้แจ้
โอ้คนละพื้นเลย
แจ้ดูเลย
เตะไปอีก
เนี่ย ไหลแป๊บเดียวเลย
คนอ้วนไง แย่ง เอฟ ซี ไปหมดเลยเทพโยเท่
ครับไปโอเคครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับขอตัดคลิปนะครับ